หนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมครับนะตอนนี้ก็โทรน้อยลงนะครับนะแต่ว่าอาจจะมีโดนประจานนะครับสำหรับบางแอปนะครับอย่างน้องคนนี้เนาะก็มีการโทรน้อยลงนะครับก็ดีใจด้วยนะครับนะฮะที่เอ่อเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถึงบอกว่าแอปแต่ละแอปนะครับพื้นฐานเลยการโทรทวงข่มขู่เนี่ย หนึ่งเดือนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมีลูกย่อยหรือไม่มีนะครับหนึ่งเดือนคือพื้นฐานเลยนะครับน้องเขาก็บอกว่าเออเฮ้ยไม่มีตามถึงบ้านนะครับคือแอปพวกนี้นะครับมันไม่เหมือนหมวกกันน็อกก็อย่างที่เราคุยกันในไลฟ์สดทุกวันทุกวันเนี้ย ไม่มีมาตามถึงบ้านนะครับแต่การข่มขู่ด้วยหลักจิตวิทยาต่างๆนะครับของพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีพนักงานลงพื้นที่นะครับจะมีคนไปทวงหนี้นะครับหรือจะมีการยึดทรัพย์อะไรต่างๆนะฮะในบ้านเราเนี่ย ไม่มีหรอกนะครับก็ เชื่อใจแล้วกันนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันทุกวันนี้ก็มีน้องๆพี่ๆหลายท่านนะครับเข้ามาเนี่ย พูดคุยนะครับมาคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับในไลฟ์สดนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะฮะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่เพิ่งเจอพวกแอปเถื่อนนี้ตั้งแต่เริ่มต้น เมื่อกี้ก็มีสอบถามเข้ามานะครับว่าเออไทยจินไทยยางเนี่ยมันเถื่อนไหมนะครับก็เถื่อนนะครับเพราะว่าอย่างไอ้พวกไทยจินไทยยางเนี่ยจะหลอกให้เราเนี่ยโอนเงินก่อนไม่ว่าจะเป็นการสมัครค่าสมาชิกหรือค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับอย่าโอนนะครับนะฮะ มันไม่เป็นผลดีกับเราเลยเราจะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับเชื่อผมเถอะนะครับมันมีสินเชื่อหลายๆรูปแบบนะครับแต่ถ้าเป็นสินเชื่อพวกนี้ยังมีโอนไปโอนมานะครับแต่ว่า ดอกเบี้ยมันก็สูงเหมือนเดิม เป็นเงินกู้นอกระบบเถื่อนเหมือนเดิม นะครับก็ต้องเอ่อฝากแจ้งน้องๆทุกคนนะครับที่เอ่อเข้ามาติดตามผมใหม่เนี่ยนะครับพยายามดูคอมเมนต์อะไรต่างๆให้เยอะนะครับเพราะว่าการคอมเมนต์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงนะครับของแต่ละคนไม่ว่าผม ตัวผมเองเนี่ยจะพูดในแอปสินเชื่อไหนก็ตามนะครับ มันต้องมีตรงกับพวกเราอยู่แล้ว นะไม่ว่าจะเป็นพวกฉับไวมงคล เค เค Easy Easy เนี่ยก็เจอกันเยอะ นะฮะมีทั้งจ่ายแบบเจ็ดวันนะครับแบบสิบห้าวันก็มีเป็นงวดๆนะครับก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นงวดๆเนี่ยมันก็จะตามเป็นงวดๆครับนะแบบเจ็ดวันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนแหละนะครับเดี๋ยวก็เบาลงนะครับหลายๆตัวเนี่ยเป็นเครือเดียวกันด้วยซ้ำนะฮะก็ฝากเตือนเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับนะใครที่ติดตามยุทธนะครับก็ขอให้บิดเถอะ มันผ่านได้แน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะโดนประจานบ้างนะครับแต่ถ้าเอ่อเหมือนน้องคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยพอละนะครับคือมันชินชาไปแล้วการประจานเนี่ยเพื่อนๆนะครับที่เป็นเพื่อนเรานะครับส่วนมากมันไปคอมเมนต์นะครับในใต้โพสต์ใต้คลิปของเพื่อนเนี่ยก็บอกเพื่อนซะนะครับพวกนี้มันเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับก็ควรที่จะบล็อกให้หน่อยนะครับลบมันออกไปนะครับไม่มีผลอะไรเลยนะฮะแค่บล็อกแค่ลบ มันจะทำกับเราแบบนี้ก็ประมาณ สองสาม ครั้ง ไม่นานหรอกมันก็หายไปเองเพราะว่ามันยังมีคนอื่นในประเทศไทยเนี่ยที่มันยังตามทวงหนี้อยู่ มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับที่เจอนะครับยังมีอีกหลายคนไอ้พวกนี้มันก็แค่โทรทวงข่มขู่นะครับก็ตามหน้าที่นะฮะหลายๆท่านนะครับที่ผ่านมาหลายเดือนนะ มันก็ยังมีโทรมาบ้างแต่ก็น้อยลงนะครับแต่เราก็ไม่ต้องจิตตกไปหรอกโหเราผ่านได้ถึงขนาดนั้นแล้วคนที่บิดมาเนี่ยอ่ะเอาแค่ประมาณง่ายๆว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแค่นี้คุณก็รอดแล้ว เพราะว่าที่ผมไลฟ์สดเนี่ยผมถามแต่ละคนนะครับ เพิ่งผ่านมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณต้องจ่ายเท่าไหร่ บางคนเจ็ดหมื่น คิดดูดิเจ็ดหมื่นหนึ่งอาทิตย์อ่ะถ้าคุณไม่บิดอ่ะคุณจะไปหาเงินมาจากไหนเจ็ดหมื่น ต้องไปกู้อีกเหรอ นะครับเรามีแต่เสียเปรียบนะครับจำไว้เลยนะฮะว่าเราเสียเปรียบเสมอไม่ว่าคุณจะทำงานแบบได้เงินมาแบบเงินหมุนเวียนดีนะครับมีกำลังทรัพย์มีกำลังจ่ายที่พอเป๊ะๆต่อเดือนต่ออาทิตย์ให้มันเนี่ยลองคิดย้อนดูนะครับว่าเราอ่ะโดนดอกเบี้ยมันเท่าไหร่แล้ว ช้ำนะครับสู้ไม่ได้หรอกนะครับคุณเก่งแค่ไหนคุณก็ จ่ายมันอย่างเดียวอ่ะเหมือนเป็นทาสอ่ะนะครับก็ถึงต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมาเจอผมอ่ะอาจจะช้าไปแต่ก็ยังดีนะครับที่ยังได้เจอกันเจอช้าไปเนี่ยคือจ่ายไปเยอะมากนะครับแล้วพอตอนจะบิดเนี่ยก็ไม่รวบเอาให้หมด อย่าดราม่านะครับเพราะว่าถ้าคุณเจอแบบนี้บ้างคุณก็ต้องเอาให้หมดเหมือนกันแล้วค่อยบิดทีเดียว นะมันยังไม่สนใจชีวิตพวกคุณเลยแล้วคุณจะไปให้ให้ค่ามันทำไมยังไปสนใจมันทำไมไอ้พวกแอปพวกนี้นะครับปล่อยมันเถอะนะเราบิดทั่วประเทศเลยบิดทุกคนเลยก็อย่างที่บอกไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเอง นะ หน่วยงานภาครัฐเอกชน ไม่ได้ช่วยคุณหรอกเจ้าหน้าที่ที่ไหนก็ไม่ได้ช่วยคุณมากหรอกนะครับมีแต่พวกเราเองต้องกล้าตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับนะพยายามแก้ไข บิดก่อนนะครับเดี๋ยวปัญหาอื่นเราจะแก้ไขตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณของเราเองเชื่อผมเถอะบิดได้เลยครับไม่ต้องกลัวมันไอ้พวกเนี้ย